วันนี้สวัสดีครับทุกคนครับ ผมพามาดู ทุเรียนครับ
ลูกค้าสามารถ
ทุเรียนออนทัวร์
ไปหมดได้
โลละร้อยสามสิบเก้าบาท
นะคะหนึ่งถึงสามวันนะคะไม่ใช่สามวันสุกนะอาจจะสุกพรุ่งนี้นะคะอาจจะสุกมะรืนหรืออาจจะสุกวันถัดไปก็ได้นะคะ
ดูครับ เนี่ย ใครคอทุเรียนก็ รีบมาเลยตอนเนี้ย ไม่รู้ถูกหรือแพงผมก็ไม่รู้ว่าไม่ค่อยได้กิน แต่รู้สึกว่าคนเต็มเลยแหละ เห็นไหม <laughs> ทุเรียนหมอนทองน้อง
ทุเรียนกลับบ้านไปแล้วนะคะอย่าลืมเอาออกจากถุงนะคะลูกค้าจ๋าอย่าไปวางทับถุงไว้นะคะเอาออกจากถุงด้วยนะคะ
พีอา เน่านอนออนท็อปอะไร เคมฟรีอ๋อ รับประกัน ลูกไหนเน่าลูกไหน
ไม่เก็บในห้องแอร์นะคะกรณีวางไว้พื้นปูนนะคะควรหาผ้าหรือกล่องรองไว้ด้วย
อ่อน เคมได้ ลูกละห้าสิบบาท เนี่ยทีทองมันห้าโมง เออ มีมี มีไอ้นี่ด้วยนาทีทอง ห้าโมงเย็น อ่า เริ่มสิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ลูกละห้าสิบบาท มีจำนวนจำกัด อันนี้ยังไม่ถึงเวลาครับ นาทีทอง รอ ห้าโมง อีกชั่วโมงกว่าๆนิดๆ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะ ใครอยากได้ลูกละห้าสิบบาท มาตรงนี้ ตอนนี้คนก็พุ่งกันเต็มแล้วล่ะ ถ้ามาตอนนี้คือโลละร้อยสามสิบเก้าบาทครับ อ่า หนึ่งลูก มันลูกเล็กๆอ่ะ หมอน หมอนทองอ่ะ ผมไม่เคยเห็นลูกเล็กแบบเนี้ย ผมว่ามันน่าจะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องมาดูเอาเอง ใครเลือก ทุเรียนเป็นก็มาเลือกดูได้ นี่เขากำลังเรียกกันเต็ม
ใช่ อันนี้เป็นโล
อ้าว ถ้าใครอยากกินลูกละห้าสิบบาทถูกๆก็รอ สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์หรือห้าโมงเย็น มาครับ รับประกันทุกเนื้อ เนื้อทุกลูก ทุเรียนครับ ทุเรียน สวัสดีครับ